สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ TE37 ขอบ 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคขอบ 16 นิ้วกว้าง 8 นะครับ แต่เป็นออฟ0นะ ปกติล้อทั่วไปจะเป็นกว้าง 9 นะครับ อันนั้นมันอาจจะล้นมากเกินไปนะครับ ลองใส่ตัวนี้ดูครับ เป็นกว้าง 8 ออฟ0อาจจะพอดีซุ้มนะครับ แล้วแต่รถบางรุ่นนะครับ โมเดลไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นสีเข้มมากๆเลยนะ ตัวจริงเข้มนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า สีที่ออกไปในวิดีโอคลิปนี้มันอ่อนหรือมันเข้มนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เป็นแสงตอนประมาณ 5-6 โมงเย็นนะ ล้อจะเป็นสีน้ำตาลยิงทรายนะครับ น้ำตาลยิงทรายทั้งใบนะครับ เป็นทรายละเอียดมากๆเลยนะ เป็นทรายแบบสวยอะทรายเนียนๆเลยนะครับ ตัวนี้มีเลเซอร์สีแดงนะครับ ตัวบ่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีความลึก มากๆเลยนะ ลึกต้องมี2นิ้วเลยนะ ความลึกตรงเนี้ย เห็นไหม แล้วก็ตัวขอบจะมีขอบด้วยนะครับ ขอบกับก้านเนี่ย จะสีเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวทั้งใบเลยนะครับ ขอบตัวนี้ลึกอยู่ประมาณนิ้วครึ่ง2นิ้วนะครับ ประมาณนี้ แต่ข้างในเนี่ยลึกมากนะครับ ก้านจะเป็นก้านตรงนะครับ นะ ก้านตรงมากๆเลยนะครับ มิติตัวนี้สวยมากๆนะ สีเข้มเลยนะครับ ล้อเปล่าตัวนี้อยู่ที่ 14,000 บาทนะครับผม ตัวนี้มีสเปครถตู้ด้วยนะครับ จะเป็นออฟ กว้าง 8 ออฟ 30 นะ 14,500 นะครับ ตัวนั้น เป็นล้อ Made in Thailand นะครับ ให้ดูข้างหลัง ผมให้ดูข้างหลังนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้จะเป็นล้อ Made in Thailand นะครับผม เป็น ล้อของงาน JRD เลยนะครับ BW นะครับ สวยมากๆนะครับ Made in Thailand ตัวนี้ นี่นะครับ ออฟศูนย์ตัวนี้จะมีปั๊มข้างหลังให้เห็นชัดเจนนะครับว่า ล้อสเปคเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเป็นขอบ 16 กว้าง 8 Made in Thailand อย่างนี้ชัดเจนนะครับ น้ำหนักค่อนข้างหนักแล้วก็หนามากๆนะครับก้าน เดี๋ยวผมพาไปดูที่ สว่างสว่างข้างหน้าร้านดีกว่า เปลี่ยนมุมมองดูนะ แต่ร้อนหนักมากนะ ตัวนี้ก็สว่างกว่าเดิมนิดนึงแล้วกัน ไม่สว่างมากเท่าไหร่ก็ อยากให้เห็นหลายๆมุมนะ อยากให้เห็นหลายๆแสงด้วย คือตัวจริงมันอ่ะเป็นสีเข้มนะเป็นสีเข้มมากๆเลยนะ ถ้าอยู่กับในแสงก็จะค่อนข้างที่จะเข้มมากๆนะครับแต่ ถ้าออกมานอกแสงแดดสีก็จะโทนประมาณนี้นะครับ ตัวจริงสวยมากๆเลยนะ ก็ลองไปดูในรูปภาพอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่า ลองไปดู ไม่มีให้ดูก็ไม่เป็นไรลองไปดูภาพแล้วกันก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ ใส่ได้กับทุกรุ่นนะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ
Perfect.